สวัสดีครับพบกับเมฆครับแต่วันนี้เราก็ไม่ได้รีวิวอีกแล้ววันนี้เรามาดูกันว่า เบาะแถว 2 ของแถว 3 ไม่ว่าจะเป็น Xpander Cross หรือ Xpander GT ทำอะไรได้บ้างนะครับว่าปกติแล้วนะ Xpander GT หรือว่า Xpander Cross ของเราเป็นรถ7ที่นั่งใช่ไหมครับเราก็มีการเปิดแถว 2 แถว 3 ไว้ใช้งานนะเบาะโดยปกติแล้วก็เป็นแบบนี้นะ ดูก็คือการใช้งานโดยปกติของเราแล้วนะครับไม่ว่าเบาะแถว 2 หรือแถว 3 ของเรานะครับ สามารถปรับเอนได้ด้วยสำหรับลูกค้าที่เรียกว่าอาจจะเคยเจอแบรนด์อื่นๆที่ไม่สามารถปรับได้ตัวนี้นะครับเรียกว่าปรับได้นั่งสบายทุกแถวนะครับ และเบาะแถว 2 กับแถว 3 ก็ยังสามารถเลื่อนได้ด้วยเดี๋ยวผมทำให้ดูว่าเป็นยังไง เรามาดูในรถกันก่อนว่าตัวเบาะแถว2นะ เนี่ยสามารถปรับเลื่อนได้ยังไงบ้างอันนี้คือด้านใต้นะครับของตัวเบาะมันจะมีเรียกว่าราว ตัวดึงนะครับดึงอยู่ด้านล่างอย่างนี้นะครับ เหมือนเบาะหน้าเลยนะครับ ข้อดีของเราคือเมื่อมีคนนั่งมาที่เบาะแถว3ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่สามารถเลื่อนเบาะ นี่มาเห็นไหมนี่ผมสูงประมาณ170นะครับเห็นไหมระยะเข่าผมยังเหลือเยอะเลย และด้านบนก็ยังเหลือด้วยแล้วเขาก็ยังสามารถปรับเบาะเอน สบายไหมนั่งยืดได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้เรียกว่า legroom เหลือเยอะ headroom ก็ยังเหลือเยอะอีกนะนั่งยืดเหลือ 2ฝ่ามือเรียกว่ารถ Xpander นะครับ ตัวนี้ข้อได้เปรียบเลยก็คือ พื้นที่ในห้องโดยสารค่อนข้างกว้างครับนั่งสบายเลยนะครับ มาเรามาดูต่อกันว่าแล้วเบาะตัวนี้ทำอะไรได้อีกนอกจากที่เราจะนั่งเบาะแถว2ได้แล้วเดี๋ยวให้ดูว่าเบาะแถว3นั่งสบายยังไง การเปิดเบาะของ Xpander นะครับ ก็คือเราใช้ตัวนี้ก้านด้านข้างตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ดึงมาด้านหน้านะครับเป็นแค่ปล่อยแล้วก็เอามือดึงตัวนี้ขึ้นมา เห็นไหมที่โล่งมากเลยในการขึ้นนี้เราก็ขึ้นมาสามารถนั่งได้ นะแล้วก็ถ้าสมมติเรานั่งเขาเบาะเองก็อย่างนี้ นี่เห็นไหมแล้วก็เอาขึ้นมา นี่เห็นไหมนั่งสบายนี่แบบนั่งแบบตรงๆนะเนี่ยอันนี้คือผมอ่ะ170เนี่ยนั่งได้แต่ ขาจะพอดีนะครับ แต่ถ้าเมื่อกี้อย่างที่ผมบอกถ้าเราเลื่อนเบาะไปข้างหน้านะพื้นที่มันก็จะเหลือมากเลยสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังเองนะครับเวลานั่งหลังผู้ใหญ่นะขึ้นมา มันจะมีตัวเรียกว่าพนักพิงหัวให้ด้วยนะครับ เราก็จะนั่งสบาย แล้วก็เบาะแถว3นะครับ เราก็สามารถปรับพับได้เหมือนกันนะดูเห็นไหมเราก็เอนได้สองคนได้ เท่านี้เลยเอง ผู้ใหญ่ก็นั่งสบายแล้วอันนี้ผมเอาขึ้นให้ดู เห็นไหม นั่งสบายพิงหัวได้ด้วยสบายมากเลยสำหรับตัวนี้ แต่เราดูกันต่อว่าตัวเบาะสามารถนอกจากที่จะนั่งได้แล้ว เรายังทำอะไรได้อีกเราไปดูกันต่อการต่อที่ด้านหลังนะครับผมอันนี้ผมให้ดูก่อนว่าตัวนี้นะเบาะเนี่ยเรากางอยู่ในสภาพเมื่อกี้เลยที่เรานั่งหลังครับ ปกติแล้วถ้าเรานั่ง6หรือ7คนนะตัวนี้ด้านหลังก็จะมีพื้นที่ใส่ของได้บ้างนะครับสำหรับตัวนี้อาจจะเป็นกระเป๋าใบเล็ก ๆ หรือว่าเราจะวางสิ่งของพวกกับข้าวอะไรก็สามารถวางได้ แต่ถ้าสมมติในกรณีที่เราต้องเดินทางไกล เช่น มีกระเป๋าใบใหญ่หรืออะไรพวกนี้อาจจะต้องเสียพื้นที่บางส่วนบ้างนะครับสำหรับการขนกระเป๋าเนื่องจากไซส์ของกระเป๋าเองจะมีความกว้างความยาวของตัว ของอยู่นะครับ ก็คือการพับเบาะนะครับ ด้านหลังที่เราต้องจะทำก็คือยังไงนะครับ ด้านนี้นะครับของสองด้านเลยจะมีห่วงตรงนี้ห่วงตรงนี้ นอกจากที่พับเบาะแล้วก็มีการปรับเอนได้นะครับก็คืออย่างที่ผมทำให้ดูนะครับทางนี้จะมีล็อกอยู่นะครับ ปรับเอนได้ประมาณ3 step สำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็การพับเบาะไปแล้วก็แค่ดึงแล้วก็ปล่อยไปเลยตัวนี้นะครับ ตัวนี้ปิดไป ตัวนี้คือเราก็สามารถที่จะวางของยาวๆได้แหละนะครับ นอกจากถ้าเป็นของใหญ่อีกนะครับเราก็พับไปเลยสองเบาะ ไปเลยสองเบาะอย่างนี้นะครับ เห็นไหมว่าพื้นที่เรียกว่าโล่งมากสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับ ต้องการที่จะใส่ของกว้างนั้นก็ยาวพอสมควรนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ในกรณีถ้า เราต้องขนของที่เยอะๆใหญ่ๆจริงนะครับ เราก็ยังสามารถพับเบาะด้านหน้าได้อีก2แบบนะครับคือหนึ่งแบบแรกนะครับก็คือ เราพับเบาะเอนล่างก่อนนะในเบาะเอนล่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะยาวมาถึงด้านหน้าเลย แต่ตัวนี้ ระดับ step นะครับ อาจจะมีสูงขึ้นมานิดนึง แต่ไม่ได้ราบมากจากราบแบบว่าเรียบเลยนะครับตรงนี้สูงจะสูงขึ้นมานิดนึง ก็เรียกว่าวางของได้สบายๆเลยสำหรับตัวนี้นะครับ นอกจากนั้น เปิดสองด้านให้ดูเลยว่าสองด้านเป็นยังไง นะครับเพราะว่าเราพับตัวนี้สองด้านนะครับ ยาวเลยนะครับสำหรับตัวนี้ วางของได้สบายๆนอกจากนั้นบางท่านอาจจะเรียกว่าอาจจะเพิ่มอยากขนต้นไม้อะไรอย่างนี้นะครับปกติแล้วถ้าวางอย่างเงี้ยจะขนต้นไม้ไม่ได้เพราะว่าต้นไม้ไม่มีความสูงนะจะเห็นด้านบนให้เราทำนี้ครับ ก็นอกจากที่เราจะนั่นแล้ว เอากดป้ายเดี๋ยวพับขึ้นมาทีนึงแล้วก็พับด้านบนแล้วก็เราก็ยกเบาะขึ้นมานะครับ นี่มาดูด้านนี้ก็มา แล้วก็มาดูทางนี้เราดูทางนี้เห็นไหมเราจะมีพื้นที่ในการวางของนะตรงนี้นะครับ พื้นที่จะมีความสูงขึ้นมาเห็นไหมอย่างน้อยก็คืบกว่าประมาณ20 กว่าเซนเลยสำหรับ ที่เราจะวางของวางต้นไม้อะไรพวกนี้ได้นะครับ แล้วก็เราจะมีพื้นที่ด้านข้างหรือว่ามีใบไม้อะไรพวกนี้เราก็วางมาได้ด้วยนะครับ เรียกว่า ตัว Xpander ทั้งไม่ว่าจะตัว Cross หรือตัว GT อรรถประโยชน์ของค่อนข้างเยอะในการขนของเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะขนคนขนของเรียกว่า คุ้มนะครับตัวนี้เท่านั้นเอง เป็นไงบ้างสำหรับ ลูกค้าหรือว่า แฟนเพจต่างๆที่เข้ามาชมตัว Xpander ตัวนี้เป็นไงบ้างนะครับ ถ้าสนใจยังไงนะครับ ชอบรถที่มีอรรถประโยชน์ในการทำนู่นทำนี่เยอะ ตัว ของได้เยอะนะครับ พาคนในครอบครัวไปเที่ยวได้เยอะนะครับก็ถ้าชอบติดต่อเมฆมาได้เมฆจะมีเบอร์โทรนะครับทั้งชื่อเซลเมฆแล้วก็เบอร์โทรอยู่ด้านล่างครับสำหรับคนเข้ามาติดตามชมใหม่ก็ถ้าสนใจนะครับผมสามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย แล้วก็กดกัน ตัวสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ก็จะได้รับชมคลิปดีๆในต่อไปที่เดี๋ยวผมมีช่วงนี้ผมจะมีเรื่อยๆเลย รายการใช้งานของรถ Xpander แล้วก็รถรุ่นอื่นมาอีกนะครับผมในวันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me 'cause my grind's